สวัสดีครับ นี่คือ Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดของลิเวอร์พูลกันครับ ข้อมูลอัปเดตณวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เลย
ค่ะ สถานการณ์กำลังเข้มข้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้ง Chronicle Dave โอ เค โอ พี Liverpool Echo เอ่อ The Redman ที วี Romano ก็มา This is Anfield บี บี ซี Mail คือเยอะมาก
ค่ะ ข้อมูลแน่นจริง
ภารกิจวันนี้ของเราก็คือจะมากลั่นกันดูครับว่าข่าวลือหนักๆกับอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยรวมถึงเป้าหมายใหม่อย่างมาเล็กโฟฟาน่าแล้วก็มาร์คเกเฮเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อทิศทางของทีมตอนนี้บ้าง
ๆ ใช่ค่ะ น่าติดตามมาก ๆ โดยเฉพาะอีแซคนี่ข่าวแรงจริง ๆ แต่ก็มีคนอื่นที่น่าสนใจเข้ามาเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ทีมอาจจะแบบว่ากำลังต้องการตัวเลือกเพิ่มพอดี
โอเค งั้นมาเริ่มที่คนแรกเลยอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้านิวคาสเซิลข่าวล่าสุดจากโครนิเคิลบอกว่านิวคาสเซิลเตรียมเรียกกลับมาซ้อมแล้วนะ
อือหือ
ถึงแม้จะไม่ได้ไปทัวร์พรีซีซั่นเพราะเจ็บ แต่เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมเขาก็ยังยืนยันว่าอีซักเนี่ยยังเป็นคนของนิวคาสเซิลอยู่ แล้วก็เอ่อยังไม่มีข้อเสนออะไรเข้ามาเลย
ค่ะ แต่ Howe เขาก็พูดเหมือนมีนัยยะนิด ๆ นะคะว่า could control everything ไม่ได้
อืม ซึ่งมันก็น่าสนใจพอมันไปเจอกับข่าวลือเรื่องค่าตัว ที่แบบว่าออกมาจากทางเดฟออกคอปกับ Liverpool Echo นะครับ
โห ตัวเลขนั้นผมเห็นแล้วตกใจเลยนะ ร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์
ใช่ครับ
คืออาจจะเป็นสถิติใหม่ของอังกฤษเลยนะเนี่ย เขามีรายละเอียดด้วยนะว่าอาจจะจ่ายก่อน หกสิบ ล้าน แล้วปีหน้าอีก หกสิบ ล้านบวก add-on อะไรไปอีก
อืมหือคือมันสะท้อนว่าลิเวอร์พูลนี่มองอีซักเป็นแบบตัวจบสกอร์ที่คุ้มค่ากับการทุ่มขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็น่าคิดนะคะ ด้วยวัย ยี่สิบห้า แล้วก็ฟอร์มการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วเนี่ย อืม มันก็อาจจะเป็นการลงทุนระยะยาวในแนวรุกก็ได้
ครับ
ขนาดร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานทีมเองยังออกมาเชียร์เลยนะคะ ผ่าน The Redmen ที วี บอกว่าอยากเห็นดีลนี้เกิดขึ้น ซึ่งก็เข้าใจได้นะในมุมแฟนบอลนะคะ
จริงครับ แต่ว่าในขณะที่อิซักเป็นดีลใหญ่เบอร์นั้นเนี่ย ก็มีอีกชื่อหนึ่งที่ฟาบริซิโอโรมาโนเขาบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังหารือกันภายในอยู่
อ๋อ ค่ะ
คือมาลิกโฟฟานา กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ จากลียง คนนี้โปรไฟล์ต่างไปเลยนะ
ใช่เลยค่ะโฟฟาน่านี่คือแบบว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตมากกว่า อาจจะยังไม่สำเร็จรูปเท่าอิสัก แต่ผลงานปีที่แล้ว สิบเอ็ด ประตู หก แอสซิสต์กับลียงเนี่ย อืม ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับเด็กอายุเท่านี้
ครับ ไม่ธรรมดาจริง
แต่ว่าความท้าทายก็คือเอเวอร์ตันคู่แข่งร่วมเมืองเนี่ย ก็กำลังคุยจริงจังอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ต้องแย่งกันหน่อย
ๆ อ้าว มีคู่แข่งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหลาย ๆ มุมเลยนะ ทั้งตัวพร้อมใช้แบบอิซัก ทั้งดาวรุ่งแบบโฟฟาน่า แต่เหมือนจะมีอีกดีลหนึ่งที่สถานการณ์มันบังคับให้ต้องรีบกว่าหรือเปล่าครับ คือมาร์คเกฮีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก
ประเด็นนี้สำคัญขึ้นมาทันทีเลยค่ะ หลังจากที่โจโกเมสโชคร้ายเจ็บเอ็นร้อยหวายไป
ครับผม
ฮิมาโกนาเต้เองค่ะ การหาคนมาเพิ่มนี่เลย ไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนเลย
โห งั้นสำคัญจริง ๆ แล้วเรื่องค่าตัวเกฮีล่ะครับ จากตอนแรกที่เคยมีข่าวว่า โอ้โห หกสิบห้า ล้านปอนด์ ตอนนี้เห็น This is Anfield กับ บี บี ซี Sport บอกว่า Crystal Palace อาจจะประเมินไว้แถวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนราคาจะลงมาพอสมควรเลยนะ
ดูสมเหตุสมผลขึ้นเยอะเลยนะ
ค่ะ แล้วทางเมลก็ลงลึกไปอีกนะคะว่าลิเวอร์พูลอาจจะลองยื่นเริ่มที่ สามสิบ ล้านปอนด์ด้วยซ้ำค่ะ
โห สามสิบ เลยเหรอ
แล้วก็อาจจะไปตกลงกันได้แถวแถวสามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งตัวเลขนี้น่าสนใจมากนะคะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะมันใกล้เคียงกับเงินที่สโมสรเพิ่งได้จากการขายจาเรลควันซาไปให้เลเวอร์คูเซนพอดีเลยค่ะ มันเหมือนการแบบว่าหมุนเงินที่ค่อนข้างฉลาด
เออ จริงด้วย เกือบจะเท่ากันเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วดูเหมือนลิเวอร์พูลก็อยากจะปิดดีลนี้ให้เร็วด้วย ไม่อยากให้มันยืดเยื้อ
แสดงว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนี่เดินเกมหลายหน้าเลยนะ ทั้งแบบดีลยักษ์ที่อาจจะต้องทุ่มสุดตัวอย่างอีแซค
ค่ะ
ทั้งจับตาดูดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างโฟฟาน่าที่ก็ต้องแย่งกับทีมอื่นอีก
อือหือ
แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วนในแนวรับด้วยดีลเกฮี ที่ดูเหมือนมีโอกาสปิดได้ในราคาที่ไม่แพงเกินไป
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นภาพที่สะท้อนการบริหารทีมที่ต้องแบบว่า balance กันระหว่างความทะเยอทะยานระยะยาว กับความจำเป็นเร่งด่วนตรงหน้า ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะคะ
ว่าอะไรครับ
ก็คือเมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งดีลที่อาจจะต้องทุ่มสุดๆ แบบอิซัก เทียบกับดีลที่ดูเน้นความคุ้มค่าและความจำเป็นอย่างเกฮีเนี่ย การตัดสินใจสุดท้ายของลิเวอร์พูลในตลาดรอบนี้ มันจะบอกอะไรเกี่ยวกับปรัชญาการทำทีมณปัจจุบันได้ชัดเจนแค่ไหน
อือหือ
ว่าจะเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน หรือว่ายังคงยึดมั่นกับการวางแผนสร้างทีมเพื่ออนาคตเป็นหลักมากกว่ากัน อันนี้คือสิ่งที่น่าจับตาดูมากๆเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดซื้อขายรอบนี้
นั่นสิครับ น่าติดตามจริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้วหงแดงจะเลือกเดินทางไหนนะครับ